สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคม พ.ศ. 2568 นะครับ วันนี้เหมือนเดิมนะครับ อยู่กับผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับ จะมาลงคลิปนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ลูกค้าไม่ได้เป็นคลิปยาวเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้ลง มาหลายอาทิตย์แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะมาดูวัวที่ปิดการขายและก็ยังไม่ได้ปิดการขายนะครับ เป็นวัวต่ำหมื่นนะครับ แล้วเป็นคู่แม่ลูกต่ำหมื่นนะครับ แล้วก็เป็นวัวท้องนะครับ แล้วก็เป็นวัวสาว แล้วก็เป็นวัวรุ่นนะครับ ลูกค้า ท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0918600697 นะครับนายฮ้อยเลย นะครับ หรือว่าจะมาดู ตัวจริงได้นะครับ ที่ หน้าฟาร์มนะครับ ที่คอกก็ได้นะครับ ก็ตั้ง GPS มาที่หน้าโรงพยาบาลกงไกรลาศเลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็แอดไลน์มานะลูกค้า แต่ถ้ามีเวลาก็มาดูตัวจริงที่หน้าคอกได้เลยนะครับ จะได้มา คุยมาปรึกษาหรือว่ามาเที่ยวชมฟาร์มของเราก็ได้นะครับ นี่ เราไปดูชุดนี้กันก่อนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าจากบึงกาฬนะครับ ชุดนี้ปิดไปทั้งหมด 11 ตัวนะครับ ลูกค้าเป็นเพศผู้ 1 ตัว แล้วก็เพศเมีย 10 ตัว นะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ ปิดไปในราคาตัวละ 4,200 บาทนะครับ แล้วก็ค่ารถก็อยู่ที่ 8,000 นะครับ เป็นรถกระบะนะครับ ลูกค้า ขนส่งโดยรถนำโชคนะครับ จะขึ้นเย็นนี้นะลูกค้า เราจะเดินทางในตอนกลางคืนนะครับ วัวจะได้ไม่ร้อนและก็ไม่เครียดและก็ไม่เหนื่อยนะครับ ถ้าเดินทางกลางคืนครับ เพราะว่าอากาศมันจะไม่ร้อนนะครับ ช่วงกลางคืน แต่ว่า จะใกล้เมษาแล้วทางบ้านผมก็ร้อนอยู่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ 4,200 นะลูกค้าไล่ดูนะครับ นี่นะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ถ้าโทรมาจะเอาชุดไหนหรือว่าจะเอารุ่นไหนก็โทรมาเลย เราก็จะจัดหาชุดไว้ให้นะครับ ขอแค่มี ติด มัดจำให้เราบ้างนะครับ ให้ เราได้ เชื่อใจกันนะครับ ต้องมีมัดจำนะครับนี่ มัดจำก็จะเป็นค่ารถนะครับ ลูกค้านี่นะครับ รับประกันตำหนินะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ วัคซีน ปากเท้าเปื่อยแล้วก็ยาพยาธินะครับ แถมให้เลยลูกค้านี่นะครับ ดูนะครับ ดูช้าๆ1นะครับ นี่1นะครับ2นะครับ3ตัวนี้เป็นเพศผู้1ตัวนะครับ อายุดีนะครับ4นะครับ5นะครับ6นะครับ7 8 9 10 11นะลูกค้าชุดนี้นะครับเนี่ยสนใจก็มาได้เลยมาแอดไลน์มา ได้เลยนะครับ จะเอาไปพัฒนาสายพันธุ์หรือว่าเอาไปเป็นสายเนื้อช่วงสงกรานต์ก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ไป ทางเราก็พร้อมยินดี จัดส่งให้นะครับ นี่ นะครับ วัวอายุก็ประมาณแบบนี้ก็ ไม่ต่ำ8 เดือนนะครับนี่ แบบนู้นก็9 เดือนก็มีนะครับ6 เดือน7 เดือนน่ะไม่ต่ำนะครับคะกันไปนะครับอายุนี่ไม่ต่ำ นะครับนี่อายุไม่น้อยเดือนสักตัวนะครับอายุประมาณ7 เดือนขึ้นทุกตัวนะครับนี่นะครับดูชัดๆลูกค้าเอ้ย1นะครับ2นะครับ3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับลูกค้านี่ต้องขอขอบคุณลูกค้าจากบึงกาฬนะครับเห็นว่าติดตามมานานแล้วเอา ลองดูนะครับชุดนี้ถ้าดีก็จะกลับมาซื้ออีกนะครับทางเราก็ขอขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกหนึ่งชุดนะครับเป็นชุดแม่ลูกนะครับต่ำหมื่นนะลูกค้า แล้วก็เป็นวัวเล็กนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรามาดูชุดนี้กันนะครับลูกค้าเป็นวัวชุดแม่ลูก ก่อนอื่นเราไปดูไอ้ตัวผู้นี่ก่อนเลยเนี่ยตัวผู้แดงนะครับ อายุดีนะครับ นี่ ตัวนี้เราบอกกันอยู่ที่ตัวละ 6,500 นะครับนี่ตัวนี้นี่นะครับ หนึ่งตัวนะครับตัวแดงนะครับ หน้าแก่หูสั้นนะครับนี่เข้าขุนก็ได้นะครับแบบนี้ลูกค้า นี่นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวเล่นี่ลูกค้า 5,500 นี่นะครับ ตัวเล่ 5,500 นะครับ มีชุดอยู่ครับ3ตัวตัวนี้1ตัวเนี่ยนี่เป็นลูกผสม2นี่ครับ ไอ้ตัวเล่จมูกเขาจะขาดนะลูกค้า ดูที่ปลายจมูกนะ แต่ถ้าเอาไปขุนสายเนื้อก็ได้อยู่ครับไม่มีปัญหานะครับ2นะครับ3ตัวนี้นี่ตัวละ 5,500 ลูกค้าเป็นเพศผู้นะครับเอาไปปล่อยแปลงหญ้าหรือเอาไปเข้าขุนก็ได้นะครับแบบนี้นะครับ เอามาเป็นสายเนื้อนะ แล้วก็จะไปดูเป็นวัวท้องลูกค้านี่ มีอยู่1ตัวเนี่ยครับ ตัวนี้เป็นวัวท้องนะลูกค้านี่นมลงแล้วนะ อีกไม่เกินเดือนออกแน่นอนครับดูครับลูกค้านี่ดูบวมแล้วครับไม่เกินเดือนออกแน่นอนตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้เราจะขาย รวมกับเป็นวัวแม่ลูกนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปดูเป็นวัวแม่ลูกนะลูกค้า นะครับเราจะขายในราคาเดียวกันนะนี่ไปดูคู่นี้ก่อนเลยติดเล่นี่ โคมละ 9,500 นะครับเป็นลูกเพศผู้นะครับตัวนี้ตัวท้องก็อยู่ที่ 9,500 เหมือนกันนะ ถ้าสนใจก็แคปหน้าจอมาได้เลยนะเดี๋ยวจะ ถ่ายเป็นคลิปเป็นชุดให้ดูนะลูกค้าให้ดูรายละเอียดให้ชัดเจนกว่านี้นะครับตอนนี้เราดูกันแบบ คร่าวๆกันไปก่อน ลูกเพศผู้นะลูกค้านี่ติดเล่นะครับลูกเพศผู้ 9,500 อันนี้ลูกเพศเมียนะครับนี่ ลูกสีขาวนี่แม่เขาตัวนี้ นี่นะครับ2คู่2โคม แล้วก็นี่ก็ติดเล่เหมือนกันนะครับตัวนี้ ตัวขาวนะ ขาวติดเล่เหมือนกันนะครับนี่ เอาไปพัฒนาสายพันธุ์ลูกค้าเอ้ยลูกปีละ1ตัวนะครับ แบบนี้นะครับ ปีละ1ตัวชัดเจนแน่นอนนะครับ ไม่เสียเวลานะครับ ทันกินทันใช้แน่นอนนะครับ ลูกเขาตัวนี้นะครับ ตัวขาวนี่ลูกเขาตัวนี้3โคมนะครับแข็งแรงสมบูรณ์มากนะครับ ดูนะครับ นี่อ้วนตันนะครับ ตัวนี้สมบูรณ์มากนะครับ ตัวนี้แม่เขาไอตัวขาวนะลูกค้านี่แม่เขาตัวนี้นะ โคมละ 9,500 นะครับ ยังไม่แก่นะครับวัวก็ได้ลูก3ตัว2ตัว ไม่เกินนะครับ อันนี้น่าจะเป็นลูกหนึ่งนะครับ4โคมเนี่ยเป็นลูกเพศผู้เหมือนกันแม่แดงเนี่ย ลูกเขาตัวนี้เพศผู้นะครับนี่ น่าจะขาวนิดนึงนะครับแต่ก็ใช้ได้อยู่นะครับนี่ ลูกเพศผู้นะครับตัวนี้ 9,500 พี่น้องเอ้ยมี4คู่แล้วก็เป็นวัวท้อง1ตัวนะครับ ไม่เกินเดือนออกแน่นอนนะลูกค้า แล้วก็จะไปดูเป็นวัวตัวเปล่านะครับจะเอาไปเข้าขุนก็ได้หรือเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ก็ดีนะครับแบบนี้นี่ ผมพากลูกไปนะลูกค้าแบบนี้นะ1นะครับ2เนี่ย เอาไปเป็นเลี้ยงเป็นแม่ก็ได้นะครับดีกว่าเราซื้อวัวสาวนะ เพราะไม่เท่าไหร่เดี๋ยวก็ผสมพันธุ์ได้นะครับ ไม่นานนะครับพอพากลูกไปนานแล้ว เราไปเลี้ยงไม่เท่าไหร่ก็เอาไป เป็นแม่นะครับ2นะครับ3ตัวมีสะพายนะครับนี่3นะครับ4ตัวนี้4ตัวนี้เป็นวัวแยกลูกนะลูกค้าไม่ใช่เป็นวัวเสียนะครับ5ตัวนี้ นี่นะครับ5ครับ ดูตัวที่สดๆไปนะลูกค้าตัวที่มีอายุผมไม่ให้ไปนะครับแบบนี้ก็ไม่ให้ไปเนี่ย นี่ครับ6ตัวนี้นะครับ มีประมาณ 6-7 ตัวนะลูกค้าแบบนี้นะครับบอกไว้ตัวละ 8,500 นะลูกค้าดีกว่าเราซื้อเป็นวัวสาวนะลูกค้าไม่ต้องรอเลี้ยงใช้เวลานะครับ เลี้ยงไปอีกไม่ถึงเดือนเดี๋ยวก็เป็นสัตว์นะครับแล้วก็ผสมได้เลยนะครับนี่ เป็นวัวที่ยัง ให้ลูกได้อีกหลายตัวนะครับให้ลูกได้อีกเป็น10ตัวนะแบบนี้นะลูกค้าเพราะว่า ตอนนี้เขาเพิ่งได้ลูกตัวที่1ที่2อยู่เลยนะครับลูกค้าเราก็เอาสามารถ เอาไปพัฒนาสายพันธุ์ได้เลยนะครับ สำหรับวัวช่วงนี้นะครับทางฟาร์มเราก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่มากนะลูกค้าแต่ถ้าหากลูกค้าสนใจจะ สนใจวัวแบบไหนหรือว่าจะเป็นวัวสาววัวท้องวัวเล็กนะครับ ก็สามารถ สั่งจองเราได้นะลูกค้าสั่งจองล่วงหน้าได้นะครับ จะชอบแบบไหนนะครับ ตัวผู้หรือตัวเมียก็ได้นะครับ ทางเราก็จะจัดหามาให้ แต่มีข้อแม้นะครับ ลูกค้าต้องติดมัดจำทางฟาร์มเราก่อนนะครับ ผมจะซื้อรวม ซื้อเก็บให้นะลูกค้านี่แล้วก็ค่าวัวก็ เก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ ให้ลูกค้าเช็ควัวให้เรียบร้อยนะครับ ตัวไหนมีตำหนิหรือว่า แข้งขาหูตาไม่ดีหรือว่า ตาเสียนะครับ ขาถกขาถอนหรือว่าขาหักนะครับ อยู่ในช่วงที่เรารับประกันนะครับ ถึงปลายทางนะครับ อยู่ในช่วงทางฟาร์มเรารับประกันอยู่นะลูกค้า ถ้าเกิดเป็นอะไรขึ้นมาลูกค้าก็ไม่ต้องเอานะครับ ตัวนั้นนะครับ ตีกลับมาให้ผมได้เลยนะลูกค้า นี่นะครับ ทางเราก็ให้ความสะดวกสบายลูกค้านะครับ เอาที่สบายใจกันทั้งสองฝ่ายนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เราก็ไม่ให้ไปนะลูกค้าเนี่ยแบบนี้ก็มีลูกนะลูกเพศเมียเพราะเป็นวัวที่มีอายุแล้ว ทางเราก็ไม่แนะนำนะครับ ทางฟาร์มก็จะเอาเข้าขุนไปนะ แบบนี้นะลูกค้า แบบนี้ก็มีอายุนะเนี่ย ปลายหางก็ขาดนะครับ นี่ทางเราไม่แนะนำนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับลูกค้า สำหรับวันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับ ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลง ต่อนะครับว่า จะมีวัวแบบไหนแล้วก็ลูกค้าสนใจวัวแบบไหนบ้างนะครับ ทางเราก็จะจัดหามาให้นะครับ แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับ ในช่องทาง YouTube ของผมนี่นะครับ ทีมงานพ่ออำนวยนะครับ พร้อม รับฟังแล้วก็พร้อมแก้ไขนะครับ จุดไหนที่ทางฟาร์มเรา ไม่ดีนะครับทางฟาร์มเราก็จะแก้ไขนะครับ ปรับปรุงให้ลูกค้านะครับ ลูกค้า สำหรับวันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับ ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ ลูกค้าไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่กดติดตามก็พอนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ